สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลัง ที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง ปัจจุบันนะครับหลวงพ่อท่านอายุ101ปีแล้วนะครับเพื่อนท่านเกิดเมื่อวันที่12พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับพร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับ 097-0195618 นะครับแอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับโดยเฉพาะวันหยุดเนี่ยนะครับสามารถที่จะโทรหาผมได้เลยทั้งวันนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับสนใจรายการไหนทักมาสอบถามได้เลยนะครับคุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนนะครับรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับเรามีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่นะครับไม่สะดวกที่จะโอนเงินนะครับก็ใช้บริการเก็บปลายทางได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมาพบกับวัตถุมงคลมีดหมอเช่นเคยนะครับซึ่งคลิปนี้ก็นะครับ ก็จะมีนะครับมาให้เพื่อนได้นะครับศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสม ร่วมกันเช่นเคย นะครับ เริ่มจากนะครับมีด ปี 63 นะครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นมีดปี 63 นะครับ ซึ่งเมื่อปี 63 เนี่ยนะครับเป็น ปีที่นะครับหลวงพ่อท่านนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยนะครับเนื่องจากประสบการณ์นะครับมีดหมอของท่านนั่นเอง นะครับมีผู้นำไปใช้แล้วมีประสบการณ์นะครับเยอะแยะมากมายนะครับเล่าขานไม่รู้จบนะครับดังนั้นนี่เมื่อปี 63 เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่โควิดระบาดใหม่ๆ นะครับถึงกระนั้นนะครับคนก็ยังแห่ นะครับ ไปที่วัดห้วยด้วนนะครับ ต่อแถวกันนะครับยาวเป็นกิโลนะครับเพื่อนนะครับเพื่อที่จะนะครับไป นะครับให้ได้ นะครับ มีสิทธิ์ในการจับฉลากนะครับซึ่งนะครับ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะครับมีดจะนะครับช่างจะตีมีดส่งวัดเนี่ย อาทิตย์ละ2วันนะครับวันเสาร์กับวันจันทร์นะครับ ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยมีดเข้าไม่ถึง100เล่มนะครับแต่คนไปนะครับหลายร้อยนะครับเป็นพันก็มีนะครับ เรียกว่านะครับที่จอดรถเนี่ยนะครับ ยาวเป็นกิโลนะครับเพื่อนนะครับเดินเท้ากันแบบไปไกลมากนะครับ พอถึงเวลาก็นะครับจะนะครับ กรรมการวัดก็จะจัดให้เข้าแถวนะครับ ต่อแถวเนี่ยนะครับเพื่อจะจับฉลากนะครับให้ได้เช่ามีดนะครับดังนั้นนี่นะครับ ถ้าสมมติว่านะครับวันนั้นนี่นะครับมีอยู่90เล่มนะครับ500คนเนี่ยนะครับก็จะ มีผู้โชคดีแค่90คนเท่านั้นนะครับแล้วนะครับ ไม่ได้มีดฟรีนะครับก็ต้อง นะครับช่วงบ่ายเนี่ยหลวงพ่อปลุกเสกเสร็จ ก็จะ มีสิทธิ์เข้าไปเช่ามีดนะครับราคาตู้วัดนั่นเองนะครับ ดังนั้นนี่นะครับไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับแล้วก็ทำอย่างนี้เรื่อยมา เกือบทั้งปีเลยนะครับตั้งแต่ปี63เนี่ยนะครับ เรียกว่ามีดเนี่ยไม่ได้คาตู้วัดกันเลยทีเดียวนะครับช่วงหลังมานี้ก็จะมีการ นะครับ ตัดแบ่งนะครับกระจายออกไปให้ศูนย์ นะครับหรือถ้าใดที่ไปวัดก็จะนะครับมีนะครับศาลา นะครับแต่แถวบริเวณวัดนั่นแหละนะครับ ก็จะมีนะครับที่ให้เช่าหาวัตถุมงคลนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับลูกค้าที่ไปเนี่ยนะครับ ที่โน่นเนี่ยนะครับก็จะเจอแต่วัตถุมงคลใหม่ๆนะครับถ้าจะหามีด ปีลึกๆเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเจอแต่มีด ปีใหม่ๆอย่างปี65เนี่ยนะครับก็จะเจอแน่นอนนะครับมีดปี65นะครับแต่ถ้าจะถามหา64ก็อาจจะพอมีบ้างแต่ถ้าเป็น63ลงไปเนี่ยนะครับจบเลยนะครับไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่ามีดเนี่ยกระจายออกไปทั่วประเทศหมดแล้วนะครับ มีดนะครับก็จะแบ่งออกเป็น นะครับ2อย่างหลักๆนะครับนั่นก็คือ มีดวาระปกติวัดสร้างเองแล้วก็มีดวาระพิเศษนะครับ มีดวาระพิเศษก็จะแบ่งออกเป็นย่อยๆได้อีกนะครับก็คือนะครับมีดวาระพิเศษที่วัดสร้างเองนะครับอันนี้ก็จะต่อโค้ดวัดนะครับ แล้วก็มีดวาระพิเศษที่วัดอื่น มาขอจัดสร้างหรือจัดสร้างแล้วไปทำบุญที่วัดอื่น นะครับอันนี้ก็มีนะครับแล้วก็มีดวาระพิเศษที่นายทุนนะครับมาขอจัดสร้างนั่นเองนะครับ มีดที่นะครับเล่นหาแบบ ทั่วไปนะครับก็คือมีดวัดปกตินี่แหละนะครับที่นะครับถือว่าเป็นของดีนะครับราคาเบานะครับแต่ถ้าเป็นปีลึกๆนี่ก็แพงได้นะครับเพื่อนโดยเฉพาะมีดใหญ่ๆปี 59 60 61เนี่ยนะครับอันนั้นถือว่า นะครับราคาแพงเพราะว่ามีดใหญ่เนี่ยนะครับยิ่งใหญ่ยิ่ง สร้างน้อยนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งหายากนะครับดังนั้นยิ่งใหญ่ก็เลยยิ่งแพงนั่นเองนะครับ ส่วนมีดที่เป็นวาระพิเศษนะครับที่มีราคาสูงก็จะเป็นมีดวาระพิเศษที่วัดสร้างเองนะครับที่ต่อโค้ดวัดนะครับ แล้วก็มีหมายเลข นะครับรันหมายเลขนั่นเองนะครับอันนั้นก็จะมีค่านิยมที่สูง นะครับ ก็จะมีมีดวาระพิเศษวัดสร้างเองนะครับที่ลูกศิษย์ลูกหาร่วมกันจัดสร้างนะครับเพื่อที่จะหาปัจจัยในการนะครับบูรณะวัด นะครับไม่ว่าจะเป็น หอฉันหอระฆังอะไรประมาณนี้ก็ที่ไม่ได้ต่อโค้ดวัด จริงๆนะครับก็จะมีหอฉัน นะครับแล้วก็หอระฆังนั่นแหละครับที่ นะครับถือว่าโด่งดังมากๆนะครับ ก็คือเป็นลูกศิษย์ สายตรงจริงๆนะครับที่ร่วมจัดสร้างแล้วก็นะครับ ก็คือเรียกว่าเป็นงานวัด โดยตรงเลยครับ 100% เลยนะครับ ก็มีการ จัดสร้างกันแบบ ถูกต้องตามตำราขออนุญาตถูกต้องทุกอย่างนั่นเองนะครับ ก็กลายเป็นมีดในตำนานแล้วก็ราคาสูงนะครับส่วนมีดวาระต่างๆที่นะครับวาระพิเศษต่างๆที่วัดสร้างเองที่มีแน่นอนนะครับก็คือมีดวาระวันเกิดหลวงพ่อนะครับเท่าที่เห็นมาก็จะ สร้าง นะครับที่เล่นหาสากลก็จะเป็นตั้งแต่ปี 60 นะครับนั่นคือมีด8รอบนะครับปี 60 นั่นเองนะครับแล้วก็ปี 61 ก็จะเป็นมีดมหาปราบ สลาแตกนั่นเองนะครับส่วนปี 62 ก็จะเป็นมีดใบทองเหลืองใบทองแดงทรงปีกุ้ง นะครับแล้วก็ เพชรพญาธรนั่นเอง นะครับที่เป็นมีดวันเกิดนะครับส่วน ปี 63 ก็นี่เลยนะครับก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ จำนวนการสร้าง 999 เล่มนะครับขนาด 5 นิ้วแบบนี้นะครับ ตอกลายยันครูแบบนี้นะครับ ก็จะมีความพิเศษ แน่นอนนะครับเมื่อปี 63 เนี่ยนะครับ เราเอา 6 กับ 3 บวกกันก็ได้ 9 นะครับแล้วก็ต่อโค้ดพาย99 อีกนะครับอันนี้ครับ จึงเป็นที่มาแห่งความนิยม นะครับ สำหรับเล่มนี้ก็พิเศษนะครับมีรอยจานลายมือหลวงพ่อด้วยนะครับ นี่นะครับ ไม้ประดู่หอฉันหลังเก่านะครับสำหรับ มีด รุ่นนะครับ ฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อครบ 99 ปีเมื่อปี 63 นะครับ ส่วนลายต่อก็นี่ครับลายพวกนี้จะหายากนะครับจะมีในมีดวาระพิเศษเท่านั้นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นนะครับ ไตรมาสปี 63นะครับ ซึ่ง นะครับใน ปี 63เนี่ยนะครับก็จะมีแน่ๆนะครับก็คือมีดวันเกิดหลวงพ่อนะครับแล้วก็มีไตรมาสนี่แหละครับ มีทุกปีแน่นอนนะครับ มีไตรมาสปี 60 ถือว่าเป็นมีดในตำนานที่ราคาสูงที่สุดณตอนนี้นะครับ ส่วน 63 ก็คือเล่มนี้เลยนะครับ ตอกลายหน้าเกี้ยวแล้วก็นะครับแกะเป็น นะครับลายเป็นพญานาควันนี้ก็สร้างเพียง100เล่มเท่านั้นนะครับ ต่อโค้ดวัดแล้วก็รันหมายเลขเนี่ยอนาคตไกลแน่นอนนะครับ ส่วนเล่มนี้ก็นะครับเป็นไตรมาสปี 63 เช่นกันนะครับ แต่ลายแบบนี้นี่บอกเลยนะครับตั้งแต่มีการจัดสร้าง มาเนี่ยนะครับตั้งแต่มีการจัดสร้างมีดมาเนี่ย ลายหนุมานแบบนี้นี่จะพบเจอน้อยมากๆเลยนะเพื่อนนะครับ อย่างไตรมาสปี 63 เล่มนี้ก็นะครับ ตอกลายหนุมานแบบนี้นะครับด้ามแกะเป็นหนุมานแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีความสวยงามเข้มขลังนะครับจำนวนสร้าง100เล่มนะครับ ปัจจุบันนี้หายากมากๆเลยนะครับ หมายเลขก็จะต่ออยู่ที่สันมีดนะครับต่อโค้ดวัดนะครับแบบนี้นี่อนาคตไกลแน่นอนนะครับโดยเฉพาะลายต่อแบบนี้นี่หายากเลยนะครับสำหรับผู้ที่ชอบสะสม มีดวัดห้วยด้วนนะครับที่มีลายต่อแปลกๆนะครับต้องมีแบบนี้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นนะครับ คัชบารมี 99 นะครับ แบบนี้นี่นะครับถือว่าเป็นมีดที่นะครับ มีวาระพิเศษที่ นะครับ วัดอื่นขอจะสร้างนะครับ ลูกศิษย์ ถือว่าเป็น ลูกศิษย์นะครับที่เป็นพระนะครับ ท่านขอจะสร้างนะครับแล้วก็ ถือว่าได้รับความนิยมในปี 63 เนี่ยนะครับถือว่าได้รับความนิยมเลย นะครับเพราะว่ามวลสารแล้วก็ นะครับ พิธีปลุกเสกเนี่ยถือว่า ทำได้ดีนะครับ ก็มีคนตามเก็บเยอะอยู่นะครับก็จะเป็นนี่เลยนะครับ วางศิลาฤกษ์ศาลา100 ปี นะครับ นี่เลยนะครับ จำนวนการสร้าง500เล่มเนี่ยนะครับตอกลายจันโคแบบนี้นี่ นะครับได้รับความนิยมเยอะมากนะครับเพราะว่า นะครับถือว่าเป็นมีดที่แค่ใบจองเนี่ยครับก็แพงแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ยันแบบนี้นี่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ต่อโค้ดแล้วก็รันหมายเลขนะครับแบบนี้นี่อนาคตไกลแน่นอนนะครับ ส่วนที่ เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นนะครับฉลองหอระฆัง ปี 63 นะครับขนาด 2.5 นิ้วแบบนี้นะครับ ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับใบเป็นเหล็กอาถรรพ์นะครับ รุ่นนี้ถือว่าได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับเนื่องจากรูปแบบที่สวยงาม นะครับแล้วก็ นะครับมีดมีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ 2.5 นิ้วแบบนี้นี่ปลุกเสก5 วาระนะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับ ชุดแรกที่ออกมาก็จะมีนะครับ 2.5 นิ้วกับ 5 นิ้วนะครับที่ ปลุกเสก5 วาระแล้วก็เสร็จทัน นะครับสำหรับผู้ที่สั่งจองนะครับส่วน7 นิ้ว 9 นิ้วแล้วก็สาริกาแบบนี้นี่นะครับ7 วาระเลยนะครับเพื่อนนะครับ นี่นะครับสาริกาแบบนี้นะครับ ใครที่มองหาอยู่มีดเล็กๆนะครับ พุทธคุณสูงนะครับก็นี่เลยนะครับ สาริกาฉลองหอระฆังปี 63 นะครับ ส่วนมีดราคาเบานะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งจะเป็นนักสะสมใหม่ๆก็แนะนำเลยนะครับ 2.5 นิ้วปี 65 นะครับ นี่นะครับราคาเบาๆถือว่าเบาสุดแล้วนะครับในตอนนี้นะครับ หรือจะเป็นนะครับ ของดีนะครับอย่างใบเหล็กน้ำพีนะครับ ถ้าอยากได้ใบเหล็กน้ำพีก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับมีด มวลสาร100 ปีนะครับ นี่ครับใบเหล็กน้ำพีนะครับด้ามจะเป็น ด้ามหล่อนะครับเป็น เจดีนะครับ มวลสารแน่นๆเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ ซีลเดิมแบบนี้เลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้สำหรับท่านใดที่ติดตามเพจนะครับ ก็จะหาไม่ค่อยเจอนะครับเพราะว่าทำมากี่เพจก็ปลิวหมดนะครับดังนั้นนี่ก็นะครับอยากจะนะครับให้เพื่อนๆนะครับลอง แอดเฟซไปดูนะครับ Facebook ส่วนตัวนะครับซึ่งนะครับ Facebook เนี่ยนะครับข้อจำกัด ก็จะน้อยกว่านั่นเองนะครับดังนั้นนี่ทักแชทไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ดูคลิปแล้วนะครับ สนใจรายการไหนก็แคปไปสอบถามกันได้นะครับต่อรองราคากันได้นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเอง นะครับรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับหรือกลัวเข้าผิดนะครับหรือกลัวมิจฉาชีพนะครับก็ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ แตะไปที่ลิงก์ใต้คลิปเนี่ยนะครับ รับรองนะครับเข้าไปถูกเฟซแน่นอนนะครับช่วงนี้ก็ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ โอนเงินไปไม่ได้ของนะครับได้ของแล้วก็ไม่แท้นะครับแล้วก็ นะครับงอแงนะครับไม่คืนตังค์นะครับเยอะแยะเลยนะครับ ขณะผมเนี่ยผมยังโดนนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นนี่ นะครับถ้าใครที่ไม่อยากจะไปเสี่ยงนะครับแล้วก็อยากได้ของแท้ไปบูชานะครับ โดยที่แบบไม่ต้องกังวลนะครับบูชาไปแล้วนี่ นะครับจะแท้หรือไม่แท้จะมีพุทธคุณไหมเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับเช่าหาจากที่ร้านเนี่ยนะครับ ถ้าใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดหอระฆังปี 60 นะครับซึ่งครับที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นขนาด 7 นิ้วนะครับซึ่งนะครับเป็นอะไรที่หายากนะครับเพราะจำนวนการสร้างครับ7 นิ้วแบบนี้นี่นะครับสร้างเพียง 99 เล่มเท่านั้นนะครับตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับรุ่นหอระฆังปี 60 เนี่ยถือว่าเป็น นะครับมีดสุดยอดประสบการณ์ตำนานวัดห้วยด้วนของจริงมานานแล้วนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ปลุกเสกยาวนานที่สุดดีที่สุดในปี 60 นั่นเองนะครับ โดยปลุกเสกทั้งหมดนะครับ4 วาระกับอีก 1 ไตรมาสนะครับรวมทั้ง นะครับเสาร์ห้า ปี 60 ด้วยนะครับ ใครที่นะครับหามีดเสาร์ห้า ปี 60 ไม่ได้นะครับไตรมาสปี 60 ไม่ได้ก็ใช้รุ่นหอระฆังปี 60 แทนได้ สนิทใจเลยนะครับเพราะว่าพิธีดีมากๆนะครับแล้วก็นะครับมีโค้ด นะครับต่อโค้ดแล้วก็รันหมายเลขชัดเจนนะครับเรื่องเก๊แท้เนี่ยนะครับยังไม่มีของเก๊ มาให้เห็นนะครับดังนั้นนี่ใครที่สนใจก็เอาเป็นองค์ครูได้นะครับปลุกเสกพิธีดีมากนะครับบอกเลยนะครับเป็นรุ่นที่น่าสะสมที่สุดนะครับเพราะว่าจำนวนการสร้างนะครับ7 นิ้วแบบนี้นะครับก็สร้างเพียง 99 เล่มเท่านั้นนะครับรุ่นนี้จะมี 9 นิ้วด้วยนะครับเป็นชุดกรรมการนะครับสร้างเพียง 29 เล่มนะครับดังนั้นนี่นะครับชุดกรรมการส่วนใหญ่แล้วก็นะครับมันเป็นตำนานไปแล้วนะครับ โอกาสที่จะหลุดออกมานี่ยากมากดังนั้นจะ มีให้ หมุนเวียนเปลี่ยนมือนะครับก็คือขนาดใหญ่ก็คือ 7 นิ้วเท่านั้นนะครับที่พอจะหมุนเวียนเปลี่ยนมือได้นะครับแต่ก็นะครับแค่ 99 เล่มนะครับถ้าได้สนใจนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดวาระพิเศษนะครับวัดสร้างเองออกปี 64 นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นนะครับฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อนะครับครบ 100 ปีนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งเล่มนี้นะครับถือว่าสวยงามเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ตอกอักขระเลขยันนะครับเป็น แบบยันครู ซึ่งก็นะครับถือว่าเป็น ลายที่ไม่ซ้ำใครนะครับเพื่อนนะครับ ต่อโค้ดนะครับปุญญกาโมนะครับแล้วก็โค้ดพบมนะครับ แล้วก็หมายเลขก็ อย่างเล่มนี้ก็นะครับ1808นะครับจำนวนการสร้างนะครับ 5,000 เล่มนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยหายากมากแล้วนะครับไม่รู้อยู่ที่ไหนหมดนะครับมีดฉลองวันเกิดหลวงพ่อนะครับครบอายุ100 ปีในปี64นะครับนี่ครับรุ่นนี้เลยนะครับ ปลุกเสกเข้มขลังมากนะครับหลวงพ่อท่านปลุกเสก นะครับ ช่วงที่โควิดนะครับวัดปิดนะครับหลวงพ่อท่านบอกว่านะครับเสก จนเต็มจนล้นแล้วนะครับเสกจนไม่เข้าแล้วนะครับเพื่อนนะครับรุ่นนี้แหละครับ ดังนั้นนี่นะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดนะครับ ขนาด5นิ้วนะครับ ปี64นะครับถือว่าเป็นมีดนะครับวาระปกติวัดสร้างเองนะครับ ซึ่งนะครับเล่มนี้มีความพิเศษก็คือนะครับ เป็นด้ามกระดูกฝักกระดูกนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะสร้างน้อยแล้วก็หายากมากนะครับ ของทุกปีเลยนะครับเพื่อนนะครับโดยเฉพาะปีที่มันลึกๆเลยนะครับ อย่างปี60 61 62พวกนี้ไม่ต้องไปหานะครับเพื่อน นะครับหายากมากนะครับค่านิยมของกระดูกจะแพงกว่าไม้นะครับเพื่อนนะครับเนื่องจากนะครับทุนที่ช่างตีมีดส่งวัดเนี่ยนะครับก็จะสูงนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะสร้างน้อยนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยจะค่านิยมปกตินะครับแต่ถ้าเกิดเป็นด้ามกระดูกฝักไม้ก็จะแพงขึ้นมาอีกนะครับแต่ถ้าเป็นด้ามกระดูกฝักกระดูกแบบนี้นี่นะครับค่อนข้างที่จะนะครับแพงเลยนะครับเพื่อนนะครับหายากนะครับ ลายต่อแบบนี้ก็นะครับ เป็นลายต่อของ นะครับช่างธนชัยนะครับ ซึ่งนะครับ นี่เลยนะครับมีความงดงาม มากนะครับอลังการนะครับ นี่นะครับลายหน้าเกี้ยวแบบนี้นี่มีราคาเสมอนะครับ เล่มนี้ก็จะต่อโค้ดนะครับพัดร้อยนะครับที่ปลายมีดตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็น เล่มที่นะครับสวยงามนะครับคราบไขกระดูกก็ปกตินะครับแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ถือว่าเป็นตำหนินะครับ โดยรวมแล้วนะครับฟอร์มของมีดเล่มนี้ถือว่าสวยงามนะครับ ซึ่งนะครับราคาแบ่งปันนะครับเพื่อนใครที่สนใจนะครับมีดวาระปกติวัดสร้างเองนะครับ เล่มนี้ก็นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดปากกานะครับ 2.5 นิ้วนะครับ เป็นมีด ออกต้นปี 65 นะครับถือว่าเป็นชุดแรกชุดนำเลิกนะครับเพื่อนนะครับ ขนาดใบเนี่ยนะครับ 2.5 นิ้วยาวรวม 5 นิ้วนะครับเพื่อนนะครับตอกลายเสมาเต็มใบ นะครับ ตอกโค้ด นะครับพัด101นะครับชัดเจนเลยนะครับเพื่อนนะครับ ด้านและฝักทำจากไม้ศาลาหลังเก่า นะครับซึ่ง นะครับถือว่าเป็นที่ที่นะครับ พระอริยสงฆ์ได้ใช้เป็นที่ทำสังฆกรรมนะครับ ถือว่ามีความผูกพันนะครับอายุของไม้ก็แต่100 ปีนะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับสวยงามเข้มขลังนะครับหลวงพ่อท่านเสกไว้อย่างดีนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงนะครับ ท่านใดที่มองหาวัตถุมงคลนะครับที่นะครับมีพุทธคุณสูงไว้ใช้ก็แนะนำเลยนะครับเพื่อนนะครับ ถือว่าเล่นง่ายสบายใจนะครับเพราะว่ายังไม่มีของเก๊แน่นอนนะครับใครที่สนใจนะครับก็ทักมานะครับราคาแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับตะกรุดเก่านะครับ แบบนี้นี่นะครับเนื้อนี่นะครับทำมาจาก นะครับอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็นะครับหลวงพ่อท่าน ลงอักขระเลขจานด้วยลายมือของท่านเองนะครับ จานด้านในนะครับแล้วก็นะครับจะตอกโค้ด นะครับพัด นะครับรอพอพัดนะครับแล้วก็นะครับหมายเลข23นะครับจำนวนการสร้างประมาณนะครับ199 ดอกเท่านั้นนะครับเป็นนะครับของดีปีลึกประมาณปี 5960 ประมาณนี้นะครับ ซึ่งนะครับโค้ดตัวนี้ก็เคยเห็นตอกอยู่ที่ปลัดขิกนะครับ ปีลึกๆเหมือนกันนะครับเป็นของวัดสร้างเองนะครับทำกันเองจากในวัดนะครับการม้วนตะกรุดเนี่ยนะครับ ต้องไป นะครับจ้าง ช่างม้วนให้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่านะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตะกรุด นะครับของดีปีลึกนะครับขนาด4 นิ้วนะครับอยู่ในหลอดเดิมๆแบบนี้เลยจากวัดนะครับ ก็นะครับทักมาได้เลยนะครับปัจจุบันหายากมากนะผมบอกเลยนะครับนานๆทีเจอนะครับถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ชมคลิปจบแล้วนะครับก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้นะครับมีกำลังใจในการทำ คลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่นี้ให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน